สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ อาริฟุตบอล เครื่องดื่มคาราบาวแดง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Jacklekk อีกครั้งหนึ่งนะครับใน Jacklekk เก็บมาเล่านะครับทาง Jacklekk Channel นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครดูแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Jacklekk Channel ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ ส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะครับ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาบทเรียนยอดดาวยิงจากเลวานดอฟสกี้ถึงดาร์วินนูนเยสประเด็นสำคัญที่ liverpool กำลังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลช่วงนี้ครับไม่ใช่แค่เรื่องของการ ผิดฟอร์มแล้วก็หลุดฟอร์มนะครับแต่ว่าหัวข้อสำคัญอีกเรื่องก็คือการใช้โอกาสที่เปลืองมากๆครับของดาร์วินนูนเยสจนกลายเป็นมีมครับที่เรียกเสียงหัวเราะมากมายอยู่ในเวลานี้ครับดาร์วินนูนเยสครับนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับ liverpool เนี่ยเอาแค่สถิติใน premier League นะฮะลงเล่นไป สิบสาม นัดออกสตาร์ตตัวจริง สิบ นัด ยิงได้ ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์แบ่งเป็นลูกโหม่งกับเท้าซ้ายอย่างละลูกแล้วก็เท้าขวาอีก สาม ลูกสร้างโอกาสทำประตูให้กับเพื่อนร่วมทีม สิบหก ครั้งครับเอาจริงๆเนี่ยนี่เป็นตัวเลขที่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับหากว่ามองจากอายุที่เพียงแค่ ยี่สิบสาม และการก้าวข้ามมาเล่นในลีกระดับท็อปอย่าง premier League เป็นปีแรกแต่ว่าที่โดนวิจารณ์หนักๆครับคงจะเป็นเรื่องของหนึ่งครับเขามีค่าตัวรวมๆแล้วเนี่ยแตะหลักร้อยล้านยูโรครับดังนั้นความคาดหวังจึงสูงตามตัวเลขที่ liverpool จ่ายไปด้วยฮะส่วนอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยคงจะเป็นเพราะว่า สิบสาม นัดในลีกของนูนเยสที่ premier League เนี่ยเขาพลาดโอกาสในการทำประตูหรือว่า big chance เนี่ย ไปถึง สิบห้า ครั้งเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งนัดต้องมีหนึ่งครั้งเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราให้ความเป็นธรรมกับนูนเยสสักหน่อยเนี่ยเราก็จะพอเห็นพัฒนาการของเขาอยู่บ้างนะครับในการลงเล่นแต่ละเกมบทบาทของเขาในทีมตอนนี้ครับเล่นเป็นกองหน้าก็จริงครับแต่ว่าขยับออกมารับบอลด้านข้างบ่อยเลี้ยงบอลกินตัวดีแล้วก็มีความเร็วพอสมควรครับทั้งที่รูปร่างสูงใหญ่บางคนเนี่ยล้อว่าเป็นนิวแอนดี้แคโรครับแต่ทุกคนรู้ดีครับว่าพื้นฐานการเล่นฟุตบอลของนูนเยสนั้นดีกว่าหลากหลายกว่าและมีโอกาสพัฒนาได้มากกว่าครับดาวินนูนเยสครับคือกองหน้าตัวเป้าที่เจอร์เก้นคล็อปอยากมีไว้ในทีมมานานแล้วนะครับเขาไม่เหมือนตัวจบสกอร์คนอื่นๆในอดีตอย่างพวกเบนเตเก้แดนนี่อิงหรือว่าโดมินิกโซลันกี้ครับแต่ว่านูนเยสเนี่ยเป็นตัวเป้าที่ทำได้หลากหลายครับและเอาตัวรอดได้แม้ยืนคนเดียวในแดนหน้านะครับถ้าจะให้พูดตรงๆครับก็คงต้องบอกว่ากองหน้าคนสุดท้ายที่คล็อปร่วมงานมาแล้วมีความคล้ายกันก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้สมัยคล็อปคุมดอร์ทมุนด์นุ่นเลยนะครับเลวานดอฟสกี้ครับยกย่องนายเก่าอย่างเจอร์เก้นคล็อปมากๆนะครับว่าเป็นคนที่ช่วยยกระดับตัวเขาเนี่ยให้เก่งมากขึ้นรวมถึงยังรีดศักยภาพของความเป็นดาวยิงออกมาได้อย่างที่สุดครับเขาเคยบอกว่าเจอร์เก้นคือคนที่ปลดปล่อยสัญชาตญาณของกองหน้าในตัวผมออกมาในตอนแรกผมไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพในตัวมากขนาดไหน แต่เขาเห็นบางอย่างในตัวผม ซึ่งคนอื่นๆมองไม่เห็น เขาสอนผมมากมายเมื่อผมมาถึงดอร์ทมุนด์ผมพยายามทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว พยายามจ่ายบอลจังหวะเดียว ยิงให้เร็ว แต่เขาก็เข้ามาบอกผมว่าให้ใจเย็นๆ ทำทุกอย่างให้ช้าลงบ้าง ถ้าจำเป็นจริงๆจะจับบอลให้นิ่งก่อน แล้วค่อยเล่นต่อก็ได้ ซึ่งมันขัดกับธรรมชาติของผมโดยสิ้นเชิง แต่ในไม่ช้าผมกลับทำประตูได้มากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเจอร์เก้นคล็อปครับเคยพัฒนาเลวานดอฟสกี้จนกลายเป็นกองหน้าตัวเป้าที่เก่งระดับต้นๆของยุโรปมาแล้วนะครับในช่วงแรกที่เขาอยู่กับเสือเหลืองนั้นเนี่ยสถิติการทำประตูในปีแรกของเลวานดอฟสกี้คือยิงแค่ เก้า ประตู สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสาม นัดในทุกรายการครับหากเทียบกับนูนเยสแล้วเนี่ยดาวยิงอุรุกวัยมีตัวเลขที่ดีกว่าอีกนะครับสไตล์ของนูนเยสครับค่อนข้างครบเครื่องกว่าเลวานดอฟสกี้เล็กน้อยครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยขยับไปเล่นด้านกว้างได้ดีพอๆกับยืนค้ำในเขตโทษและการที่ liverpool เลือกช้อปปิ้งโคดี้กักโปมาเสริมทัพเพิ่มนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอามายิงประตูแทนนูนเยสเลยนะครับเพราะหากไปค้นสถิติดูจะพบว่ากักโปนั้นใช้โอกาสในการทำประตูเปลืองกว่านูนเยสซะอีกที่ลีกดัชครับแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ครอสบอลและสร้างโอกาสได้เยอะดังนั้นเนี่ยการมาของกักโปคือการมาช่วยให้นูนเยสมีโอกาสจบสกอร์มากขึ้นไม่ใช่การนำมายิงประตูแทนอย่างแน่นอนครับการที่นูนเยสครับใช้โอกาสเยอะในตอนนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่พัฒนาปรับปรุงเรื่องของการจบสกอร์ในแต่ละเกมได้เยอะไม่ใช่เรื่องที่สอนกันได้ง่ายๆนะครับมันคือสัญชาตญาณของกองหน้าล้วนๆครับแต่สิ่งที่สอนได้แน่ๆก็คือการจบสกอร์ครับแอนดี้โคครับเคยเดินล้อว่าเป็นสากกระเบือเคลื่อนที่ของแมนยูไนเต็ดใช้โอกาสเปลืองมากในแต่ละเกมกว่าจะทำประตูได้เนี่ยแต่สุดท้ายเขาก็ถล่มตะข่ายจนติดท็อป สิบ ดาวซัลโวตลอดกาลของ premier League และเป็นกองหน้าที่อยู่ใน top list ของปีศาจแดงช่วงยุค เก้าสิบ คนหนึ่งเหมือนกันครับคล็อปจะช่วยพัฒนานูนเยสเหมือนที่เคยปั้นเลวานจนติดตัวท็อปของโลกสำเร็จมาแล้วและการที่คล็อปช้อปปิ้งนักเตะราคาแพงแบบนี้มาร่วมทีมคือการคิดมาแล้วครับว่านี่คือนักเตะที่จะต้องตอบโจทย์ของเขาได้อย่างแน่นอนนะครับทุกอย่างครับต้องใช้เวลาครับไวน์ที่ดีเนี่ยอาจจะต้องใช้การหมักบ่มเช่นเดียวกับนักเตะสักคนครับซึ่งเราไม่อาจตัดสินเขาครับว่าล้มเหลวตั้งแต่ฟุตบอลยังไม่จบฤดูกาลดาร์วินนูนเยสครับมีของครับแค่ต้องปรับปรุงตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเขาจะตอบแทนเม็ดเงินของ liverpool ได้คุ้มค่าอย่างแน่นอน
พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เติมเต็มทุกฟังก์ชัน เติมพลัง Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง